ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง on radio โดยเอิ้น ปานระพี และเฮง วิชัย สนับสนุนโดย ดี แท็ก Accelerate สนับสนุนสตาร์ทอัพไทยก้าวไกลสู่เวทีระดับโลก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง on radio นะคะ กับเอิ้นปานระพีค่ะ
ผมเฮง วิชัยครับ
ก็อย่าลืมมาฟังเรื่องราวเทคโนโลยีดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทางวิทยุนะคะ สิ่งประดิษฐ์เปลี่ยนโลกก็คืออินเทอร์เน็ต ที่ทำให้คนในโลกเนี่ยเชื่อมต่อกันได้
ครับ
และที่สำคัญเราทำให้เรียนรู้ได้ทุกที่เลยที่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ
อืม
เราสามารถที่จะเรียนผ่านเว็บไซต์ผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ กดเข้าไปก็จะมีสารพัดบทเรียนให้เหมือนกับเราได้เรียนอยู่กับเขาในมหาวิทยาลัยนั้นๆเลย
โดยไม่ต้องเสียค่าหน่วยกิต
ใช่ค่ะ
ชอบมากที่สุด
ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย เรื่องฟรีเนี่ยมีแต่ใครชอบนะคะ
นั่นแหละครับ
ที่เมืองไทยเราเองก็มีเว็บไซต์ที่เราสามารถเรียนรู้บทเรียนต่างๆแล้วก็มีการติวฟรีด้วย
ครับ อา ครับ โอ้โฮ ดีมากอีกแล้ว อา แล้วที่ไหนยังไงครับ?
ก็คือ click for clever dot com นะคะ
ครับ
เว็บไซต์นี้เนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินแล้ว
อืม
เป็นของคนใกล้ๆเรานี่เองนะคะ
ครับ เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็เรียกว่าประวัติชีวิตไม่ธรรมดานะครับ วันนี้มาคุยกับเราที่นี่ด้วยนะครับ ขอต้อนรับคุณบ๊อบ ณัฐี โกศลพิศิษฐ์ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ับ
หรือว่าเดี๋ยวนี้เราจะเรียกว่า
ครับ
<laughs> คุณบ๊อบณัฐีพ่อน้องณัชชา
นะครับ
ใช่แล้วครับ
ดูปากนะครับ
อ่าหรือเติมไปให้ยาวกว่านี้ค่ะ
<laughs>
อะฮะ
คุณบ๊อบณัฐีพ่อน้องณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบ
อ้อ นั่นเลยนะ
<laughs> เต็มยศเต็มยศ
วนกลับมา
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนก็ต้องทักทายตัวเองเออสวัสดีครับผมบ๊อบณัฐีพ่อน้องณชานะครับ
<laughs>
ครับ
อ่า
อา
อืม
คนก็จะแบบโอ้จำได้น้องณชาชื่นชอบมากอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
ค่ะ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าลูกเก่งขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าคุณพ่อก็เก่งมาก
ใช่แล้ว
คุณพ่อเนี่ยเอาตอนนี้ทำอะไรอยู่
ไม่หรอกครับ
อา ตอนนี้ก่อน
บ้างเออ
อ่าตอนนี้ก็มาเป็นผู้ประกาศข่าวในครอบครัวข่าวสามนะครับ
ครับๆ
ค่ะ
รับผิดชอบข่าวตอนเย็น Top News Variety ทางช่องสาม เอช ดี ช่อง ยี่สิบแปด นะครับใครดูผ่านทางดาวเทียมหรือว่าเคเบิลทีวีต้องบวกสิบนะฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
จะเป็นช่อง สามสิบแปด นะก็รับหน้าที่ไม่มีวันหยุดนะครับ
อืม
เจ็ด วันนั่นเอง
โอ้
อืม
นะครับผมแล้วก็ธุรกิจของตัวเองก็คือสถาบันกวดวิชาออนไลน์
ค่ะ
ครับ
อืม
ที่ชื่อว่า Click for Clever อย่างที่คุณเอิ้นได้กล่าวไปเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
เนี่ยมาถึงช่วงเวลาที่กิจกรรมดีๆที่เรากำลังจะจัดขึ้นในช่วงนี้ด้วย
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับนั่นคือโครงการติวฟรี Click for You ระเบิดความรู้สู่มหาวิทยาลัย
อืม
ปีนี้จัดเป็นปีที่สี่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่มาที่ไปที่เรามาติวนี่เพราะก่อนหน้านี้เราก็เป็นติวเตอร์อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผมเป็นติวเตอร์ตั้งแต่ตอนสมัยเข้าวิศวะจุฬา
ครับ
ปีหนึ่งเลยฮะ
อืม
อืม
นักเรียนรุ่นน้องในโรงเรียนเก่านวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า
ครับ
ค่ะ
ซึ่งถือว่ามีโอกาสผมผมเป็นหนึ่งในสองคนที่เข้าวิศวะจุฬาได้ในรุ่นนั้น
ครับ
อืม
คนแรกก็คือที่หนึ่งของโรงเรียน
ค่ะ
คนที่สองก็คือเราโอ้โหตอนนั้นโด่งดังมาก
โอ้ โฮ ครับ
อาจารย์ก็เลยบอกว่ากลับไปสอนรุ่นน้องให้เข้าตามให้ได้สิ <laughs> ก็เลยกลับ
อื
<laughs>
ไปถ่ายทอด
ม
อา
แล้วก็วิชาที่เราชอบก็คือคณิตศาสตร์
ค่ะ
อืม
นะครับก็เลยกลับไปสอนคณิตศาสตร์ให้กับรุ่นน้อง แล้วก็
ครับ
มีคนเห็นแวว ก็เลยชักชวนไปทำเอ่อเป็นติวเตอร์ในสถาบันกวดวิชา แล้วก็ทำมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งเข้าสู่วงการบันเทิง
อืม
ครับ
ในตอนปีสี่ทำมาสี่ปีเต็ม
อืม ค่ะ
แล้วพอเข้าสู่วงการบันเทิงปุ๊บเวลาเราก็
เริ่มน้อยลง
เอ่อน้อยลง
อืม
เวลาขาดสอนยิ่งมีมากขึ้น
อื
เ
ครับ
ม
พราะว่างานในวงการบันเทิงมันมัน manage จัดการยากพอสมควรนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เลย
อืม
หันไปทำวงการบันเทิง แล้วก็พอจัดระบบในวงการบันเทิงได้ปุ๊บมาเป็นผู้ประกาศข่าวกับพิธีกรเนี่ย
ค่ะ
ก็หันกลับมาทำโรงเรียน แล้วก็มาสู่โรงเรียนกวดวิชาออนไลน์เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วทำไมถึงสร้างเว็บไซต์ Click for Clever ขึ้นมาคะ
เดิมทีมีโรงเรียนเป็นเป็นรูปเป็นร่างเลยครับ แล้วก็ขึ้นห้างด้วยนะครับ ไปอยู่ที่เซ็นทรัล
อืม ครับ
แล้วก็มีนักเรียนเข้ามาเรียน ทีนี้เราอยากจะขยายเหมือนกัน
อืม
เด็กต่างจังหวัดก็อยากให้เขาได้รับแบบเนี้ย มีโอกาสแบบเนี้ย แบบสไตล์โรงเรียนเรานะครับ แล้วก็มีแนวความคิดตอนที่โลกไอทีมันมา
ครับ
บอกเฮ้ย
อืม
งั้นเราก็เอาขึ้นออนไลน์ เพราะว่าการเปิดแต่ละสาขาเนี่ยงบประมาณสูง
อืม
ถ้าเรามีสิบ
อืม
สาขาก็ยังไม่ทั่วประเทศอยู่ดี
ใช่
สิบ สาขานี่มันคือกระหย่อมเล็กๆเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
มันก็ต้องใช้งบมากมหาศาลหลายสิบล้าน
อืม
ก็เลยบอกว่างั้นเราทำเป็นออนไลน์ดีกว่า เราทุ่มงบประมาณในการทำ production ดี
ครับ
ค่ะ
ๆ แทนที่เราจะบันทึกเทปในห้องเรียนธรรมดา เราก็ใส่กราฟิกแอนิเมชันคล้ายๆรายการทีวี
อืม
ครับ
เข้าไปช่วยด้วยทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้แบบไม่ต้องเดินทางนะ
ค่ะ
อยู่ที่บ้าน
อืม
มีความสะดวกสบายอย่างหนึ่ง งบประมาณก็ถูกมาก เมื่อเทียบกับต้องเดินทางไปเรียน
อืม
ใช่
คุณพ่อคุณแม่ก็สบายใจ มีความปลอดภัยหลายสิ่งหลายอย่าง ก็เลยทำให้เออนี่แหละเป็นเทรนด์สำหรับในอนาคตข้าง
ครับ
เดี๋ยวนะคุณพ่อคุณแม่สบายใจที่ว่านี่คือยังไงคะ
หน้าเราก็เลยลุกขึ้นมา
ครับ
คือนั่งดูลูกเรียนอยู่ที่บ้าน
เผลอๆคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่เข้าใจว่าลูกเรียนอะไรเรียนหนักแค่ไหนคุณพ่อคุณแม่ลูกอาจจะพาคุณพ่อมาดูสิมาเรียนสิ
เออ อื
ดูสิว่ามันยากเนี่ยมันต้อง
เออ
ม
ใช้เวลาเยอะอะไรว่าไป
โอ้โ
ครับ
อะไรเงี้ยก็เป็นข้อดีสำหรับคุณลูกด้วย
ฮ
แต่ประเด็นคือการเรียนหนังสือ
ค่ะ
โดยเฉพาะการติวเนี่ยเขาคงอยากจะติวแบบสนุกนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามานั่งฟังแล้วเครียดนะครับ
อ๋อ
นี่
อืม
ใช่ๆนี่
คือจุดสำคัญเลยใช่ไหมครับ?
<laughs> มันเป็นจุดเปลี่ยนของโลกดีกว่าครับเพราะว่าผมในก่อนที่จะมาทำออนไลน์ผมก็สำรวจตลาดแล้วว่าเฮ้ยมีทำด้านออนไลน์เยอะแยะมากแค่ไหน
อะฮะ
ค่ะ
ในประเทศไทยก็มีมาก่อนหน้าครับแต่ว่าเป็นการบันทึกเทปด้วยการสอนบนไวท์บอร์ดแล้วก็เอาไปขึ้น
ครับ อ๋อ
อืม
ออนไลน์แล้วก็มาเก็บสตุ้งสตางค์ไปผมบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนั้นมันคุณภาพมัน drop ลงถ้าเราไปนั่งเรียนในห้องเนี่ยมันจะสนุกสนานมากพอนั่งเรียนอยู่ที่บ้านโอ้โหเราทำด้านออนไลน์เรารู้ไงพอมาปุ๊บเฮ้ยทำไมมันไม่เห็นสนุกเหมือนในห้องเรียนเลย
อืม โอ
อืม
้
บอกไม่ได้ไม่ได้คนที่นั่งเรียนที่บ้านจะต้องสนุกแล้วเผลอๆต้องทำให้สนุกกว่าในห้องเรียนเพราะว่าเขานั่งเรียนคนเดียวนะ
อืม
อา
ค่ะ
บรรยากาศแวดล้อมมันไม่มี
<chuckles>
หลับเมื่อไหร่ก็
ครับ
ใช
ไม่มีใคร
เ
่
รู้
มันก็เลยต้องมาปฏิวัติวงการผมดูเลยในโลกนี้มีใครทำอะไรไงบ้าง
ออ เออ
เออ
บอกเฮ้ยเราอยู่ในวงการบันเทิงก็เลยต้องควบรวมกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับกลายเป็นทำออนไลน์บวกกับการทำ
อืม
production แบบวงการบันเทิงก็เลยออกมาเป็นเนี่ยฮะ
อื ม
อ๋อ
สไตล์ Click for Clever
นี่แหละ
ซึ่ง
ครับ
หาคนทำตามยากมาก เพราะเนื่องจากว่ามันต้องทุ่มเททั้งเวลาทั้งความ
ใช่ครับ <chuckles>
อืม
คิดสร้างสรรค์ทั้งอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต้องทั้งทีมงานอะไรต่างๆ เยอะมากจริงๆ กว่าจะออกมาเป็นเทปต่อตอนหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
มัน บวกกับใจรักของเรา
อืม
ใช่ใช่ใช่
ด้วย เราถึงยอมที่จะทุ่มเทขนาดนี้
และต้องมีศาสตร์ทั้งสองด้านด้วย
ค่ะ
ครับ
ทั้งวงการบันเทิงด้วย
อืม
ทั้งศาสตร์การสอนในโรงเรียนกวดวิชาด้วย
ค่ะ ใน Click for Clever เนี่ย โดยสรุปแล้วเนี่ยคือมีอะไรให้เราได้ติดตามบ้างคะ
และตอนนี้ก็มีหนึ่งโครงการติวฟรีณตอนนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็สามารถสมัครได้จนถึงปลายเดือนนี้
อืม
นะครับก็เป็นโครงการติวฟรีเข้าสู่มหาวิทยาลัย สอบ Admission เนี่ยก็จะมีสอบ โอเน็ต แกท แพท เจ็ดวิชาสามัญ ข้อสอบโควต้า อันนี้เราเปิดฟรีให้หมด เดิมทีเราก็มีการซื้อขายกันตามปกติ เหมือนคอร์สเรียนทั่วไป
อืมอืม
แต่ว่า
อืม
เนื่องจากปีหนึ่งเราทำ
ครั้งเดียว
การกุศลครั้งหนึ่ง
หนึ่งครั้ง
ร่วมกับพันธมิตรของเรา แล้วก็มาเปิดโอกาสให้น้องได้ได้เข้ามาศึกษาฟรีกันทั่วประเทศ
ค่ะ
สองคือก็มีพวกคอนเทนต์ด้านกวดวิชาเนี่ยนะครับสำหรับวิชาทั่วไปพื้นฐานคณิต ฟิสิกส์เคมีอังกฤษไทยสังคมอะไรต่างๆเนี่ยมีครบทั้งเจ็ดวิชา
อืม
แล้วก็จะมีในส่วนของเทคนิคคิดเลขเร็ว
อืม
อืม
อันนี้นำเสนอโดยพี่บ๊อบเอง พี่บ๊อบนาที
พี่บ๊อบสอนเอง
อา
พี่บ๊อบพ่อน้องณชา
<laughs> เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เป็นนามสกุลไปแล้ว
<laughs> เออ
ครับ
นะคะ
เออเป็นคนสอนเองก็ไปรวบรวมเทคนิคการคิดเลขมาจากทั่วโลกดีกว่าฮะเพราะ
ค่ะ อ
อา
ว่ามีทั้งศาสตร์ของอเมริกาด้วยทั้งของอินเดียด้วยทั้งของไทยด้วยผสมผสานกับที่เราเรียนมาด้วย
า
ก็ออกมาเป็นเทคนิคคิดเลขเร็วทั้งหมด ห้าสิบสอง เทคนิค
อื้อฮือ
เรียนรู้ได้ตั้งแต่ระดับประถมจนถึงมัธยมเลย
โอ้ แล้วอย่างงี้อย่างงี้น้องณัชชานี่ต้องคิดเลขเร็วด้วยไหมคะ
ก็เอาไปใช้
นอกจากเก่งเรื่องภาษาแล้ว
ตอนนี้ยังไม่มีแววเลยทีเดียว <laughs> สงสัยยังไม่ได้ดูคลิปคุณพ่อ
<laughs> เอาไม่เป็นไรเก่งภาษา
อ่ะแล้วก็
เออ
อ้อ
ในนี้ก็ยังมีรวบรวมคลิปของ Asia Connect ในช่วงณชาลูกสาวพี่บ๊อบนำมา
อืม อา
ครับ
รวบรวมด้วย
ดูปากน้องณัชชานะคะ
นั่นเลยนะครับ
ใช่ก็
ไปดูย้อนหลังได้
ดูย้อนหลังได้ที่นี่ด้วยนะครับและสำหรับโครงการติวในครั้งนี้เองก็จะมีพิเศษจริงๆ
ครับ
เพราะว่าเราพัฒนามา หนึ่ง ปีนะครับ แอปพลิเคชัน เราต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมตัวหนึ่งดีกว่า
อา
ที่ทำให้นักเรียนสามารถมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็เป็นเป้าหมายที่ถูกต้องกับตัวเองในการเข้าสู่มหาวิทยาลัย
ครับ
เราเรียกว่าแอป
อ๋อ
Scan Future
เออ อันนี้น่าสนใจ
อืม
ครับผม
ครับ
หลายคนคือยังไม่ทราบว่าตัวเองจะเลือกคณะอะไร อันนี้คือจะช่วยได้เลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ แอปพลิเคชันนี้ทุกคนสามารถเล่นได้ฟรีนะครับ ในเว็บไซต์
ครับ
click for clever dot com นะครับ เล่นฟรี แอปตัวนี้จะบอกว่า หนึ่ง น้องที่เรียนมาในระบบสายสายวิทย์หรือสายศิลป์เรียนเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ ชื่นชอบวิชาไหน บุคลิกลักษณะของเราเป็นแบบนี้ สุดท้ายแล้วเราน่าจะเหมาะกับการเลือกคณะใดในมหาวิทยาลัย
อื ม
เพื่อให้นักเรียนที่เข้าสู่มหาวิทยาลัยจะได้มีความสุขในการเรียน สี่ ปี แล้วก็ความสุขในการทำงานต่อเนื่องไป
อา
เพราะว่า
ต้อง
ครูแนะแนวอาจจะไม่สามารถเข้าถึงน้องๆได้ในทุกคน
ใช่
อืม
แล้วก็ณปัจจุบันโอ้โหมันมีวิสาขาวิชาชีพเยอะแยะมากมายอาจจะทำให้สับสนได้บางคนไปเสียเวลา
ค่ะ
แล้วก็ต้องซิ่วคือออก
อ
นั่นไง
มา
า
แล้วก็มาเอ็นใหม่อะไรเงี้ยหรือว่ามา admission ใหม่ ก็ลดการเสียเวลาเลย โปรแกรมนี้พัฒนามาปีหนึ่งแล้วบอกได้เลยว่ามี สองถึงสาม คณะเท่านั้นที่จะเหมาะสมกับน้องๆแต่ละคน และแม่นยำมาก
อืม อยู่ในเว็บไซต์เดียวกันนี้เลยนะคะ
ครับ
ใช่ ครับ
Click for Clever เข้าไปได้
ใช่ครับ
ส่วนคนที่สนใจจะติวฟรีก็ต้องไปลงทะเบียนกันที่เว็บไซต์เดียวกันนี้
ลงทะเบียนกันใช่ครับ ภายในสิ้นเดือนนี้
โอเค
ครับ
นะครับ
เรียกได้ว่าเรียนสนุกปลุกความคิดพิชิตสอบต้องเข้าไปที่ Click for Clever นะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณบ๊อบณัฐทีพ่อน้องณัชชามากๆนะคะ
นั่นแหละครับ ฮะ ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ที่มาร่วมรายการ
มากคร
ับ
ขอบคุณค่
ับ
ขอบคุณ
ค
ะ
ครับ
รับอ่ะ
ค่ะละเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีลาไปก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง on radio โดยเอิ้น ปานระพี และเฮง วิชัย สนับสนุนโดย ดี แท็ก Accelerate สนับสนุนสตาร์ทอัพไทยก้าวไกลสู่เวทีระดับโลก